วสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบมาดูพลังงานกันว่าดวงของไพ่จะบอกสิ่งใดกับคุณนะก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปด้วยนะมาดูกันค่ะไพ่จะบอกอะไรไพ่บอกแบบนี้ค่ะ Wheel of the Future การเดินทางมีใครเดินทางไกลไหมในช่วงเร็วๆนี้ยื่นเรื่องเอกสารวีซ่าสำเร็จการเดินทางไกลการไปทำงานต่างประเทศคุณจะเจอโอกาสดีๆชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะถ้าใครเดินทางเดินทางได้เลยนะ The Emperor ว้าวช่วงนี้ดวงอุปถัมภ์โดดเด่นนะใครเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศถ้าเป็นคนโสดจะได้เจอดวงอุปถัมภ์ที่ดีจะได้เงินที่ดีจะได้งานที่ดีจะได้เจอโอกาสที่ดีแล้วก็ช่วงนี้นะคะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอนะคะไพ่ Emperor แล้วก็ใครที่มีแฟนอายุเยอะกว่าแฟนจะสนับสนุน support คุณเป็นอย่างมากไพ่ใบสุดท้ายเก้าเหรียญนะคะคุณผ่านไปเห็นคลิปนี้คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณรอคอยนะคะเงินนั้นนะคะอาจจะได้มาจากโชคลาภด้วยอาจจะได้มาจาก ความเสน่หาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะได้มาจากทรัพย์สินมรดกบางสิ่งบางอย่างแต่คุณจะได้มาอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานความโชคดีนี้การเดินทางที่ดีการเงินที่ดีดวงอุปถัมภ์ที่ดีไปและขอให้คุณโชคดีพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ